จังหวัดพังงาจัดพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยดอกไม้ วางพานพุ่มดอกไม้สด สักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดช เนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมแสดงความจงรักภักดีที่พระองค์ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เป็นผลให้ประเทศชาติมีความเจริญมั่นคงก้าวหน้า ประชาชนอยู่ร่มเย็นเป็นสุข พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการบำนาญ คณะบุคคล และประชาชนชาวจังหวัดพังงา เข้าร่วมพิธีกว่า สองพัน คน จากนั้นประธานในพิธีได้กล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดี ผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ประธานและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ สำหรับวันฉัตรมงคลเป็นวันที่ระลึกในการครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาอยู่ณทวีปยุโรป จนกระทั่งทรงบรรลุนิติภาวะแล้ว จึงได้เสด็จนิวัตประเทศไทย และรัฐบาลไทยได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกถวาย เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหล่าประสบกนิกรชาวไทยได้ถือเอาวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลรำลึก